To you. Happy birthday.
Happy birthday to me. นี่ก็เป็นเค้กวันเกิดที่พี่หน่องจัดเองนะคะ ก็อย่างน้อยก็คือสิ่งที่ปรารถนาที่สุดก็ให้ตัวเองมีความสุขแบบเนี้ยตลอดตลอดไป นี่คือความปรารถนาดีของตัวเองนะคะ ก็คือต้องรักตัวเองอวยพรตัวเองก่อนนะคะ ทีนี้ตัวเองเนี่ยค่ะมีความสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมอ่ะวันเกิดจะต้องมีเค้กด้วย ซึ่งจริงๆแล้วอะเนาะแบบในเมืองไทยเขาก็ไม่ได้มีเค้กกันมาก่อนใช่ไหมคะ แต่ณปัจจุบันเนี้ยค่ะ เค้กก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของความสุขไปแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น เราก็มีสักหน่อยใช่ไหมคะ เพราะว่าตรงนี้ค่ะ เป็นเขาเรียกอะไร มันเป็นการปฏิบัติเนาะมีแบบกันมาหลายพันปีแล้วนะ พูดกันไปก็คือเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีหลายๆเรื่องราวที่ทำให้เราอะเชื่อว่าสิ่งนี้มันเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุข โดยเฉพาะในวันเกิด ซึ่งสมัยพระเยซูเจ้าตอนที่ประสูติเนาะตอนประสูติเขาก็จะมีเหมือนคล้ายๆขนมเค้กเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเค้กก็จะมีลักษณะเป็นกลมๆเนี่ยเขาก็เป็นสัญลักษณ์คล้ายๆให้เหมือนดวงจันทร์นะคะแล้วก็ตรงเนี้ยเขาจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับในเรื่องของการบูชาเทพีเนาะเทพีจันทราที่เคยได้ยินมาเทพีจันทราเนาะเพราะฉะนั้นก็ตัวเค้กก็เลยทำให้เป็นกลมๆ ส่วนในเรื่องของการปักเทียนใช่ไหมคะของการปักเทียนเนาะเหตุที่ต้องมีการปักเทียนนะคะ ในนี้เขาก็เหมือนกับเป็นการจำลองนะคะ แสงนะคะ แล้วเนี่ยค่ะมันทำให้แบบมีความหมายว่าชีวิตรุ่งโรจน์อะไรประมาณนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ก็มีแสงมีเป็นเขาเรียกอะไรนะเนี่ยค่ะ รอบๆเนาะเป็นรัศมีใช่ไหมคะ ตรงนี้ค่ะที่เขาถือกันมาเนาะซึ่งอย่างอื่นใดๆอะไรก็ตาม มันก็เป็นการแบบมีคำอวยพรมีอะไรก็ทำให้เรามีความสุขเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ แต่ของพี่หน่องก็เลยจัดมากกว่านั้นนิดนึง อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวสิ่งที่พี่หน่องชอบนะคะ ในวันเกิดนอกจากเค้กแล้วเนาะเราก็เลยรวบรวมนะคะ สารพันสิ่งที่เราชอบแล้วก็หาได้ในวันเกิดนะคะ มารวมอยู่ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟักทอง ซึ่งก็หมายถึงแบบสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งประมาณนี้ค่ะที่พี่หน่องถือนะคะเสร็จแล้วก็จะมีในเรื่องของเนี่ยค่ะ คือผลไม้ทุกอย่างพี่หน่องจะชอบหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นส้มโอนะคะ เป็นส้มโอ ซึ่งบอกได้เลยว่าทุกอย่างที่เอามาคือตัวเองชอบหมดเลย เพราะฉะนั้นชอบอะไรก็คือจะเอามาเท่าที่หาได้นะคะ ส่วน <laughs> ส่วนเนี่ยค่ะเนาะก็จะเป็นเนาะผลไม้ที่ตัวเองชอบทุกอย่างเลยค่ะนะคะ เท่าที่หาได้เช่นเดียวกันนะคะนี่ค่ะ ลูกพลับนะคะ ลูกแพรนะคะ นี่ แล้วก็อ่ะทับทิมก็ชอบเช่นเดียวกัน จริงๆ ชอบหมดเลยค่ะ <laughs> จริงๆ ผลไม้เนี่ยชอบหมดเลยนะคะผักก็มีชอบมากกว่านี้ด้วยค่ะ แต่หาได้แค่นี้นะคะ อันนี้คือวันนี้นะคะ ไม่ได้ไปเอามาจากตู้เย็นเลยนะคะ เท่าที่หาได้เนี่ยค่ะนะคะนอกจากผลไม้ที่บอกไปแล้วนะคะ ก็ยังมีเพิ่มมาอีกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นองุ่นเขียวองุ่นแดง เนี่ยประโยชน์สารพันเลยค่ะนะคะ นี่ เหล่านี้คัพเค้กก็ชอบเช่นเดียวกัน <laughs> อันนี้ก็คือแบบคือในความคิดอะค่ะอยากให้แบบมีความสุขแล้วก็สมบูรณ์พูนสุขมีกินมีใช้อะไรประมาณนั้นนะคะก็คือเป็นความคิดส่วนตัว ผลไม้แห้ง อันนี้เป็นลูกแอปริคอตค่ะ ของแห้งมีหลายอย่างที่ชอบ แต่ว่าวันนี้หาได้แค่นี้จริงๆ ส่วนสีดำๆนี้ก็เป็นลูกอะไรอ่ะ อ๋อ อินทผลัมค่ะ อร่อยค่ะ และขาดไม่ได้เลยก็คือฟลาเมนค่ะ ฟลาเมนหรือลูกไหนนะคะ อีกพันหนึ่งของลูกไหนนะคะ เขาเป็นตระกูลเดียวกันนะคะ ฟลาเมนหรือลูกพรุนลูกพลัมอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เนี่ยประโยชน์เยอะๆอย่างนี้นะคะ พี่หน่องก็พลาดไม่ได้ที่จะทานเขานะคะก็นี่แหละค่ะ Happy Birthday สำหรับตัวเอง วันนี้ก็มีเรื่องมาเล่าให้เพื่อนๆฟังตามนี้ค่ะ ส่งความสุขให้เพื่อนๆเช่นกันนะคะวัน